สวัสดีครับ นี่คือรายการ BoyToys ทาง hangster.com เจ้าเก่านะครับ วันนี้ผมนาย Digi จะเอา iPod Touch Gen 4 มาให้ชมกัน ครับสำหรับเจ้าตัว iPod Touch นี้นะครับ ชื่อเต็มๆเขาเลยเนี่ยคือ iPod Touch Generation 4 นะครับ แปลตรงตัวก็คือ iPod Touch Generation ยุคที่ 4 นะครับ มาเป็นแบบนี้เลยแพ็กเกจเขาจะต้องมีซื้อแล้วเนี่ยมันจะต้องมีไอ้พลาสติกนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูครับ ก็พอแกะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นแพ็กเกจนะครับ มีแกะต้องแกะตรงนี้อีก หัวท้าย ซึ่งจริงอันเนี้ยกล่องเนี้ยผมอะแกะแล้วแหละ แต่ผมเอามาบิวแอปใส่เข้าไปให้เหมือนซื้อใหม่นะครับ จะได้รู้ว่าเวลาซื้อมาเนี่ยมันจะต้องดูยังไงอะไรยังไงตรงไหน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีสติ๊กเกอร์แปะอยู่ ซึ่งถ้าเราเสียดายเราก็ไม่ต้องไปตัดมัน ก็เปิดออกมาให้มันเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เอาหลบไปก่อน น่าสนใจฮะ <coughs> ก็พอแกะออกมาแล้วเนี่ย อันนี้ไม่ใช่หน้าจอจริง มันจะเป็นเหมือนฟิล์ม ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วโดนมัดรวมอยู่กับแผ่นพลาสติกนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไว้ก่อน ก็ฟอร์มเดิมครับ เข้ามาเปิดมาก็เป็นกระดาษธรรมดานะครับ แล้วก็ขี้มือคู่มือครับ มีสติกเกอร์ เห็นไหมครับ สติกเกอร์เล็กๆ Apple นะครับ อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้ว ไม่ต้องดูมันก็ได้นะครับ แล้วก็หูฟัง iPod Touch ธรรมดาไม่มีไมค์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับหน้าตาตรงนี้จะเปลี่ยนไปนิดนึงจะเป็นเหลี่ยมๆคมๆ ให้มันเข้าเซตกับตัวนี้สายซิงค์นะครับ เป็นอย่างนี้รุ่นใหม่และสายจะแข็งขึ้น ผมสังเกตดูพวกสายไฟของ Apple เจนหลังๆ นี่จะเป็นแบบแข็งขึ้น ก็ไม่รู้จะช่วยให้เปื่อยยากหรือเปล่า เพราะว่าตอนของ iPhone เนี่ยในตรงเนี้ยมันเปื่อยเหลือเกินนะครับ เยินบานทะลวงกันหมดแล้วครับ ก็มีแค่นี้ครับ อุปกรณ์ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าไอ้หูฟังเนี่ย ผมลองเสียงแล้วทีนึงเนี่ย มันไม่ใช่อะครับ เสียงมันทุเรศอ่ะ คือไม่รู้ว่าเขาลดต้นทุนอะไรหูฟังหรือเปล่าทำไมเสียงมันแย่ครับ มันไม่เหมือนตอนเจนก่อนๆอะไรเงี้ย เจน2อะไรเงี้ยครับ นี่คืออุปกรณ์ในกล่อง โอเค ทีนี้เรามาดูตัวเครื่อง ที่โดนมัดห่ออยู่ไว้ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือแกะจากตัวนี้ก่อนเลย อย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเสียบอยู่4รูค่อยๆแกะนะครับ เสร็จปุ๊บมันก็จะหลุดออกมา เป็นไทยกับแผง พลาสติกอันนี้ ก็เป็นแพ็กเกจของเขาครับ แล้วก็ตรงอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็แกะออกแล้วเราก็จะมาดูกันว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง โอเคครับตอนนี้แกะออกมาแล้วเรียบร้อยเรามาดูลักษณะภายนอกกันก่อนนะครับ เครื่องเงาครับเงาวิ้งนะครับ สำหรับรีวิวตัวนี้เนี่ยผมใช้ iPhone 4 ถ่ายนะครับเพราะว่า คือจริงๆเนี่ยตอนแรกจะตั้งใจจะใช้ iPod Touch เนี่ยแหละถ่ายอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าใช้ iPhone ละกันง่ายหน่อย แต่ว่าความสามารถมันคือพอกันครับดูลักษณะภายนอกก่อนละกันปุ่มเปิดปิดเหมือนเดิมนะครับกล้องมันนี่มีกล้องแล้วกล้องหลังก็เริ่มมีกล้องมาตั้งแต่เจนที่แล้วแล้วนะครับเจน3นะครับแล้วนี้วอลลุ่มจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับเป็นสไตล์พลาสติกสีดำรู ไมค์ลำโพงนะครับ แล้วก็ หูฟังอยู่ข้างล่างตามสไตล์ iPod Touch นะครับข้างหลังเป็นแบบว่า เป็นเหล็กๆนะครับเงาๆซึ่ง เป็นรอยขนแมวง่ายมากนะครับลองสังเกตดู ลองดูดีๆจะ คือเป็นง่ายจริงๆอ่ะเราก็อย่าไปซีเรียสมันนะครับข้างหน้าเนี่ยผมว่ามันสวยดีมันเรียบๆดำๆนะครับมีกล้อง ตรงนี้ด้วย ไว้เล่น FaceTime ได้นะครับซึ่งกล้องเนี่ยดูแล้วเนี่ยเหมือนจะก็เป็นอันเดียวกับ iPhone 4 เลยครับหน้าจอข้างหน้าเนี่ยเป็นเหมือน iPhone 4 เลย อันนี้ก็เปิดเข้ามาซึ่งตัวนี้เนี่ยผมลงโปรแกรมลงอะไรแล้วก็เฟิร์มแวร์ 4.1 Jailbreak แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูกันก็หน้าจอก็เป็นเนี่ยครับเป็น Retina Display นะครับ เป็น Pepe Retina Display นะครับก็ เนียนครับก็เหมือน iPhone 4 ออกเหลืองๆนิดนึงเหมือน iPhone 4 เหมือนกันนะครับ คีย์บอร์ดภาษาไทยก็มาแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยมีตัวนี้ครับเจ้าตัวนี้เป็น FaceTime นะครับ เวลาเรา FaceTime เนี่ย ก็ กดเข้าไป แล้วก็มันจะต้องมี Activate นิดหน่อยนะครับซึ่ง FaceTime เนี่ยถ้ากับ iPod Touch เนี่ยเขาต้องใช้เราต้องลงแล้วก็ใช้ Account Apple ID ของเรา นะครับซึ่งใครมีก็อันเดียวกับที่ใช้กับ Apple Store แหละ ส่วนของ iPhone เขาใช้เบอร์โทรศัพท์ได้เลย นะครับ กล้องทีนี้กล้องเรามาดูกล้อง กล้องก็คือเป็นเหมือนกัน ซึ่งเป็นวิดีโอ ในความละเอียดเป็น HD ครับ 720p แต่ว่า กล้องภาพนิ่งเนี่ย ก็เป็นความละเอียดเท่ากับวิดีโอ ก็คือมันก็จะได้แค่1280คูณ720 เพราะนั้นถ้าเทียบเป็นพิกเซลแล้วก็ไม่ถึงล้าน ถือว่าไม่ถึงล้านพิกเซลก็พอได้ครับ ก็ไม่ได้ ขี้เหร่อะไร แต่ก็สู้กล้อง iPhone 4 ไม่ได้หรอก ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งส่วนตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมี HDR off ซึ่งจริงๆ ถ้าตัวกับโรงงานเนี่ยจะไม่มีมาทีนี้เนี่ย ตอนนี้มันคือใน Cydia เนี่ยเขาไม่มีให้ปลด HDR off ได้นะครับ up on อะไรเงี้ย คือให้ enable HDR ได้ นะครับ ก็ลองไปหาลองมาเล่นกันดูก็ไอ HDR เนี่ยก็คือทำแบบว่าภาพมันก็จะสีมันจะดูชัดเจนขึ้น จะดูจัดจ้านขึ้น แล้วแต่สไตล์คนชอบ นะครับ แล้วก็กดมาก็ซูมได้ ซูมได้เหมือนกันนะครับ แต่เป็นซูมแบบ digital zoom นะครับ เป็นซูมแบบ digital zoom แล้วก็มีกล้องหน้า นะครับ กล้องหน้าเปลี่ยนได้เหมือนกัน แล้วก็เอาไว้เล่น FaceTime ได้สนุกสนุกนะครับ FaceTime ไม่ยากครับ ใครซื้อมาก็ลองเล่นดูไม่ยาก ตัวนี้ย้ำอีกทีที่ผมถือในมือนี่เป็น8กิกก็ราคา 7,900 บาทนะครับ ตอนที่ซื้อตอนนั้น 32 กิกไม่มีครับ แต่ตอนนี้มีแล้ว 10,900 บาท ก็ถือว่าคุ้มครับ เพิ่มอีก 3,000 ก็แล้วแต่ก็อึดอัดน้อยหน่อย เพราะว่า ไอตัวเนี้ย มัน ตัว8กิกเนี่ย เอาแค่ลงฟีฟ่านี่ฟีฟ่าก็ซัดไปกิกหนึ่งแล้วครับ ไหนจะเพลงอีกแต่ฟีฟ่าภาคนี้สนุกครับเขาบอก แล้วก็เป็น 4.1 ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ เปิดอะไรก็ต้อง เข้ามาปิดเขาด้วย ไม่งั้นมันจะกินแรมมาก เรื่องแรมก็คือน้อยกว่า iPhone 4 ครึ่งหนึ่ง iPhone 4 มี 512 เมกะไบต์ ตัวนี้มี 256 เมกะไบต์ ก็ช้ากว่าหน่อย แต่ก็เล่นไหลลื่นครับ เล่นฟีฟ่าได้ไหลลื่น แต่ว่า ร้อน เล่นเกมมากๆแล้วร้อนครับ ร้อนบริเวณช่วงนี้ครับ ร้อน ซึ่งไม่รู้ iPhone 4 เป็น ด้วยหรือเปล่า พอดีเพิ่งได้เครื่องมานะครับ เดี๋ยวเทปหน้าจะรีวิวให้ดูของ AIS ซึ่งเจ้าตัวนี้ที่ผมตั้งใจใช้ไอ้พวก iOS ในการบันทึกเนี่ย ผมจะลองดูว่า มันจะสะดวกขนาดไหน เพราะเขามี iMovie มาด้วย ตัดต่อได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าถ่ายเสร็จปุ๊บเป็น High Def ตัดต่อแล้วอัปโหลดเข้า YouTube ได้เลย ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่เราจะลองทำด้วยอันนี้ดูนะครับ ก็สรุปว่าสำหรับเจ้า iPod Touch Gen 4 เนี่ยนะครับ Gen ที่ 4 เนี่ย บางคนเขาเรียก iPod Touch 4G นะครับ แต่ว่าจริงๆมันน่าจะเป็น Gen 4 นะครับ ข้อสรุปก็คือเหมาะสำหรับคนที่ใช้ BB อยู่ แต่ก็อยากเล่น iPhone ด้วย แต่ก็ขี้เกียจพก ไม่ใช่สิ ถ้าขี้เกียจพก2เครื่องก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันต้องพก2เครื่องอยู่ดี แต่ว่า ไม่อยากมี2เบอร์ แล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มเยอะแยะมากมาย ก็อาจจะจ่ายแค่หมื่นหน่อยๆ ก็ได้32กิกเท่ากับ iPhone ตัวท็อป แล้วก็ ฟังเพลงได้เล่นอะไรได้เหมือนกัน BB ก็ไม่ต้องทิ้ง นะครับ แต่ สำหรับคนที่ ไม่ชอบพก2เครื่องก็เลือกเอา ก็ต้องเลือกเอา นะครับ ก็ถ้าชอบฟังเพลงก็แนะนำครับ iPod Touch ก็สวยดี เวลาหยิบขึ้นมาคนก็ บอกเออสวยงามดีอะไรอย่างเงี้ย iPhone น่าจะบางขนาดนี้ ซึ่งมันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะ iPhone มันโทรได้ด้วยนะครับ แล้วก็ FaceTime ได้ ผ่าน Wi-Fi บ้านเราตอนนี้ก็เยอะแยะแล้วครับ สำหรับรายการ BoyToys ทาง hangster.com วันนี้ก็ ขอจบการรีวิว iPod Touch Gen 4 ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ มีอะไรยังไงสงสัยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้ นะครับ ขอบคุณครับ